Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Good Night Podcast ที่จะมาส่งคุณเข้านอน กับเรื่องราวการค้นหาความหมายของชีวิต ในเชิงปรัชญา และแนวคิดในแง่มุมต่างๆผ่านการออกแบบเสียง ที่จะช่วยกล่อมให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ละทิ้งเรื่องว้าวุ่นใจก่อนนอนในคืนนี้ ตามชื่อซีรีส์ Good Night ครับ ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนหลับตา นึกถึงร่างกายของเรา ที่ค่อยๆจมลงไปในเตียงที่นุ่ม สัมผัสอากาศเย็นที่เข้ามาปะทะร่างกาย ทำตัวสบายๆผ่อนคลายร่างกายทีละส่วน บอกกับตัวเองว่า วันนี้เราได้พยายามทำดีที่สุดแล้ว ในบางครั้งความกังวล ความเครียด และความไม่สบายใจ ที่อยู่ใต้ก้นบึ้งของจิตใจ จนเราไม่ทันรับรู้ ความรู้สึกเหล่านั้น ยังคงส่งเสียงรบกวนสมองคุณในยามหลับ แต่ซ่อนตัวอย่างแนบเนียนเมื่อคุณตื่น จนบางคน เมื่อหลับตาลง แต่กลับนอนไม่หลับ และฝันร้ายอยู่บ่อยๆในคืนนี้ เรามาเตรียมตัว ให้พร้อมกับการต่อสู้กับฝันร้าย และเยียวยาจิตใจของเรา ขณะนอนหลับกันดีกว่าครับ มนุษย์เราต่างใช้ชีวิต เพื่อไล่ตามความสุข มากพอกับการใช้ชีวิต เพื่ออธิบาย ความหมายของความสุข เราใช้เวลามากกว่าครึ่งชีวิตในการค้นหาและลองผิดลองถูก ว่าความสุขใดคือความสุขที่แท้จริง หลายคนไขว่คว้าขวนขวาย ด้วยแรงทั้งหมดที่มี เพียงเพื่อจะพบว่า ความสุขที่ไล่ตามมาตลอดนั้น เป็นเพียงความพึงพอใจชั่วคราว เพื่อไม่ให้เสียเวลาชีวิตมากมายไปกับเรื่องราวน่าเสียดายเหล่านั้น นักคิดจำนวนมาก จึงอุทิศชีวิต ประสบการณ์ เพื่อสร้างทฤษฎีความสุขฉบับของตัวเอง พร้อมทั้งวิธีบรรลุความสุข ที่ใฝ่หาด้วยเช่นกัน ทฤษฎีเกี่ยวกับความสุข มีให้เราเลือกดำเนินตามมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ทฤษฎีของมาสโลว์ เขาเสนอว่า ความสุขสูงสุด คือ self actualization หรือก็คือการทำตามความฝันและเป้าหมายของตนเองจนสำเร็จ และได้เป็นคนที่เราอยากเป็น ซึ่งการจะเข้าถึงความสุขระดับนี้ได้ ก็จะต้องเติมเต็มฐานพีระมิดของความสุข ความต้องการอีกสี่ขั้นซะก่อน หรือทฤษฎีความหมายชีวิตของญี่ปุ่นอย่างอิคิไก ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิด ที่มีคำอธิบายมากมาย ได้รับการเผยแพร่และปรับให้เข้ากับยุคสมัย และวัฒนธรรมของแต่ละที่ หนึ่งในคำอธิบายได้เสนอไว้ว่า ชีวิตที่มีความหมาย คือชีวิต ที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ด้วยการทำสิ่งที่ชอบ และรู้ว่าสิ่งที่ทำนั้น มีคุณค่าต่อโลกอย่างไร จะเห็นได้ว่าจุดร่วมของทฤษฎีความสุข คือการมีชีวิตที่ดี มีชีวิต ที่มีความหมาย และเต็มไปด้วยความรื่นรมย์ แต่การจะได้มา ซึ่งความสุขแบบที่หวังนี้ จะต้องเติมเต็มองค์ประกอบหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน เช่นนั้นแล้ว หากเรา อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย หรือเราอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย เราจะไม่มีความสุขได้เลยจริงเหรอ ทฤษฎีความสุขที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ อาจจะเป็นคำตอบ ของคำถามดังกล่าวได้ ในค่ำคืนนี้ ผมจะพาทุกคน ไปทำความรู้จักกับ มาร์ติน เซลิกแมน นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน และนักเขียน ผู้เขียนหนังสือแนวพัฒนาตัวเอง มามากกว่า สามสิบ เล่ม ตัวอย่างผลงานแจ้งเกิดก็เช่น Learned Helplessness และผลงานชื่อดังอื่นๆอย่างเช่น Positive Psychotherapy Authentic Happiness หรือ Forage เป็นต้น เขาศึกษาเกี่ยวกับการมีชีวิตที่ดี หรือว่า well-being อันหมายถึงภาวะ ที่สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ และความเป็นอยู่ จนนำไปสู่รากฐานจิตวิทยาเชิงบวก หรือ positive psychology นั่นเอง เซลิกแมนได้นำเสนอว่าความสุขในชีวิตนั้น มีด้วยกันทั้งหมดสามมิติ มิติแรกเราเรียกว่า ชีวิตที่รื่นรม หรือ the pleasant life หมายถึงการดื่มด่ำ กับความสุขขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ สิ่งแวดล้อม ความต้องการทางกายภาพ ชีวิตเช่นนี้จะสร้างอารมณ์เชิงบวกให้เราในแต่ละวัน ซึ่งจากการศึกษาพบว่าอารมณ์เชิงบวกเหล่านี้ นำไปสู่ชีวิต ที่มีความสุขได้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ดีกว่า สภาพคล่องทางการเงินที่มากกว่า สุขภาพที่แข็งแรงกว่า เครือข่ายสังคมที่กว้างขวางกว่า อายุ ที่ยาวนานกว่า โดยชีวิตที่ดีเหล่านี้ สามารถแจ้งเกิดขึ้นได้ จากการแสดงออกถึงอารมณ์เชิงบวกง่ายๆ อย่างเช่นการยิ้ม เท่านั้น การจะได้มาซึ่งความสุขนี้เราจะต้องรับมือกับอดีต ใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบัน และมองสู่อนาคตด้วยความหวัง การรับมือกับอดีตที่เซลิกแมนชื่นชม คือการโอบกอดเรื่องราว และอารมณ์เชิงลบ แล้วค่อยๆใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อจัดการความรู้สึกเหล่านั้นเงียบๆมากกว่าการแสดงออก อย่างซื่อตรงต่อความรู้สึกชนิดที่ รับมาแล้วถ่ายเทออกไป เหมือนการระบายอากาศ มิติที่สอง ชีวิตที่ดี หรือ The Good Life หมายถึง การค้นพบคุณค่าของตัวเอง และสามารถนำไปใช้เพื่อตัวเองและคนอื่นได้ จากการศึกษาเกี่ยวกับคุณค่า และการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการมีชีวิตที่ดี ทำให้สามารถจำแนกหกคุณค่าที่มีร่วมกันในแต่ละวัฒนธรรม ที่สำคัญคือสามารถแสวงหาได้ คุณค่าเหล่านั้น ได้แก่ ภูมิปัญญาและความรู้ ความกล้าหาญ ความรักและความเป็นมนุษย์ ความยุติธรรม ความพอเพียง จิตวิญญาณ และอภิญญา สำหรับเซลิกแมนแล้ว การจะบรรลุคุณค่าที่กล่าวไปนี้ จะต้องมีจุดแข็ง เป็นเหมือนเส้นทางสู่เป้าหมาย ซึ่งคำว่าจุดแข็งนี้แตกต่างจากพรสวรรค์ จุดแข็งสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้จากความพยายาม ในขณะที่พรสวรรค์เป็นความสามารถที่สืบต่อกันมา ยกตัวอย่างเช่น ความสามารถทางดนตรีเป็นพรสวรรค์ที่สืบต่อมา และทำได้เพียงขัดเกลาให้เก่งขึ้น ในขณะที่เราสามารถเรียนรู้ที่จะรอคอยอันเป็นหนทาง ที่จะนำไปสู่การได้มาซึ่งคุณค่าที่เรียกว่าความพอเพียง โดยเซลิกแมนมองว่าการขัดเกลาคุณค่าและจุดแข็งของตนเองอยู่เสมอ คือกุญแจที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดี งานที่ดี และความสัมพันธ์ที่ดี รวมถึงเป็นบ่อเกิดความพึงพอใจ และความสุขที่แท้จริง มิติที่สามคือชีวิตที่มีความหมาย หรือ the meaningful life หมายถึงการเติมเต็มหรือความอิ่มเอม ที่เกิดจากการใช้จุดแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เพื่อทำตามเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเรา ความสุขในมิตินี้เรียกได้ว่าเป็นความสุขที่ยั่งยืนที่สุดในบรรดาความสุขสามมิติที่เรากล่าวมาทั้งหมด ลำพังเพียงความรื่นรมอย่างเดียว ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตที่มีความสุข เพราะในระยะยาวหากไร้ซึ่งความหมาย มันก็จะว่างเปล่า ชีวิตจะถูกความหดหู่ซึมเศร้าคืบคลานเข้ามา และเมื่อเราแก่ตัวลงเรื่อยๆ เราก็จะโดดเดี่ยวและไร้ความสุข สำหรับเซลิกแมนแล้ว การทำเพื่อคนอื่น คือวิธีการสร้างชีวิตที่มีความหมายที่ดีที่สุด โดยเขาเสนอว่าการสร้างความสุขให้คนอื่น จะทำให้เราลืมเรื่องที่เราคิดถึงความสุขของตัวเอง เพราะเราจะอิ่มเอมจากการเติมเต็มโดยความสุขของผู้อื่นนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็คือความสุขทั้งสามมิติที่สามารถเกิดขึ้นในชีวิตของคนคนหนึ่ง แต่ทฤษฎีของเซลิกแมนยังไม่จบเท่านี้ ในหนังสือชื่อ Flourish ที่แปลว่าเจริญรุ่งเรือง เขาได้กล่าวถึงห้าองค์ประกอบสำคัญ ในการไล่ตามความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต หรือก็คือความสุขที่เราใฝ่ฝันหา โดยเขาเรียกมันว่าทฤษฎี PERMA ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของตัวอักษรย่อ แต่ละองค์ประกอบ คือตัว P E R M และ A P ย่อมาจาก positive emotion หรืออารมณ์เชิงบวก อารมณ์เชิงบวกเป็นอะไรมากกว่าแค่ความรู้สึกมีความสุขเฉยๆ มันรวมตั้งแต่ความสนใจ ความหวัง ความรัก ความสนุกสนาน แรงบันดาลใจ ความเข้าอกเข้าใจ ความภูมิใจ ความตลกขบขัน รวมไปจนกระทั่งถึงความรู้สึกขอบคุณกับสิ่งต่างๆ การปลูกฝังอารมณ์เชิงบวกในการใช้ชีวิตแต่ละวันเป็นรากฐานสำคัญ ในการมุ่งไปสู่ความสุข และชีวิตที่สมบูรณ์ โดยพบว่าการเพิ่มอารมณ์เชิงบวกช่วยสร้างทรัพยากรสำคัญ ทั้งในทางกายภาพ ทางจิตวิทยา ทางสติปัญญา และทางสังคม อันจะนำไปสู่ความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต แนวทางในการสร้างอารมณ์เชิงบวกให้ตัวเองมีหลายวิธี เช่น ใช้เวลากับผู้คนที่เราให้ความสำคัญ ทำงานอดิเรกหรือกิจกรรมที่เราเพลิดเพลิน ฟังเพลงเพราะๆที่สร้างแรงบันดาลใจ ทบทวนสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกขอบคุณ และสิ่งที่ไปได้ดีในชีวิต ตัวที่สองตัว E นั้นย่อมาจาก engagement หรือความผูกพันและการมีส่วนร่วม ตามคำกล่าวของ Seligman ความผูกพันและการมีส่วนร่วมเปรียบเสมือนกับ การเป็นหนึ่งเดียวไปกับเสียงเพลง ตรงกับแนวคิดเรื่อง flow ของ มิฮารี โรเบิร์ต ชิเกนเซนมิฮารี ที่อธิบายว่า flow หมายถึงภาวะ การมีสมาธิอย่างมาก จนหลุดไปอยู่กับสิ่งที่ทำ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือการหลุดเข้าสู่ภวังค์ของ สิ่งที่ตัวเองกำลังทำนั่นเอง โดยภวังค์ที่ว่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อคนคนนั้นใช้จุดแข็งหรือความสามารถที่ถนัดที่สุดของตน ทำกิจกรรมกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งความรู้สึกที่เข้มข้นและทรงพลัง มากนี้ จะทำให้เรามีความสุข ถึงอย่างนั้นความผูกพันและการมีส่วนร่วม ก็เป็นบ่อกเกิดที่ก่อให้เกิดความสุขได้ดี วิธีการเข้าถึงความผูกพันและการมีส่วนร่วมสามารถทำได้ด้วยตนเอง เช่น ทำกิจกรรมที่คุณรัก จนขนาดที่ทำนั้นคุณลืมเวลาไปเลย หรือฝึกใช้สติให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ทุกท่วงท่าและการกระทำล้วนแล้วแต่ทำด้วยสติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใด หรือใช้เวลากับธรรมชาติ มองดูรับฟัง และสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัว รวมถึงค้นหาและขัดเกลาจุดเด่น หรือความสามารถที่ตัวเองถนัดอยู่อย่างสม่ำเสมอ R ย่อมาจาก relationships หรือว่าความสัมพันธ์เชิงบวก ความสัมพันธ์ทั่วไปคงหมายถึงปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ จนเกิดเป็นบทบาทระหว่างกัน เช่นเพื่อน ครอบครัว เจ้านาย ลูกน้อง และชุมชนโดยรวม แต่ความสัมพันธ์ที่กล่าวถึงในทฤษฎี PERMA นี้ หมายถึงความรู้สึกที่ได้รับการสนับสนุน การปกป้อง ความรัก และการเห็นคุณค่า โดยมีการศึกษาแสดงให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมทางสังคมมีบทบาทสำคัญในการป้องกันสภาวะถดถอยทางการรับรู้ หรือ cognitive decline และเครือข่ายสังคมที่แข็งแรงนำไปสู่สุขภาพกายที่ดีกว่าในหมู่ผู้สูงอายุ การกระชับความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายประจำปีของใครหลายคนสำหรับคนที่อยากสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สนิทอยู่แล้ว หรือคนที่เรารู้จักใหม่ก็ตาม ก็สามารถทำได้ เช่น การเข้าร่วมกลุ่มหรือคลาสในเรื่องที่เราสนใจ หรือการฝึกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องคนอื่น เพื่อให้เราได้รู้จักเขามากขึ้น หรือการรักษามิตรภาพดีๆ ผ่านความสม่ำเสมอกับคนที่รู้จัก หรือแม้แต่กระทั่งยกหูโทรศัพท์ ติดต่อกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันบ่อยๆ M ย่อมาจาก meaning หรือว่าความหมายของชีวิต ความหมายในชีวิตหรือจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิต ในนิยามของเซลิกแมนคือการเป็นส่วนหนึ่ง หรือการทำบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่กว่าตัวเอง หรืออย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่า สิ่งที่จะสร้างความหมายในชีวิตได้ดี คือการทำเพื่อคนอื่น ถึงอย่างนั้นความหมายหรือจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนก็ไล่ตามความหมายของชีวิตผ่านการงานและอาชีพ การเคลื่อนไหวเพื่อสังคมหรือการเมือง การเสพความสร้างสรรค์ ไปจนถึงผ่านจิตวิญญาณและศาสนา นอกจากนั้นก็ยังสามารถแสวงหาผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมสนับสนุนชุมชนได้เช่นกัน แนวทางการตามหาความหมายของชีวิตนั้นมีมากมาย เช่น เข้าร่วมกับหน่วยงานหรือองค์กรที่เรารู้สึกว่าทำบางอย่างที่มีคุณค่ากับสังคมและโลก หรือลองทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อค้นหาสิ่งที่เราคิดว่ามีคุณค่า หรือง่ายที่สุดก็คือการให้เวลาของคุณในการช่วยเหลือผู้อื่น A นั้นย่อมาจาก accomplishment หรือความสำเร็จและการบรรลุเป้าหมาย คำว่าความสำเร็จในทฤษฎี PERMA หมายถึงความเชี่ยวชาญและความสามารถ การจะรู้สึกถึงความสำเร็จเกิดจากการผสมรวมระหว่างการพยายามฝึกฝน และการมีแรงจูงใจในตนเองเพื่อบรรลุเป้าหมาย อันจะนำไปสู่ความภาคภูมิใจในตัวเองต่อไป ดังนั้นการจะมีความสุขได้ ไม่ใช่แค่เพียงตั้งเป้าหมาย แต่จะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเราขัดเกลาตัวเองจากภายในด้วยความสม่ำเสมอ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จ โดยเซลิกแมนยังได้กล่าวไว้อีกว่า การไล่ตามและบรรลุเป้าหมายในการเติบโตนำไปสู่การมีชีวิตได้ดีมากกว่าการไล่ตามเป้าหมายภายนอก อย่างเงินหรือชื่อเสียง วิธีการแสวงหาองค์ประกอบด้านความสำเร็จนี้ สามารถทำได้ด้วยตนเองเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การตั้งเป้าหมายตามหลัก Smart Goal นั่นคือเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง วัดผลได้ เป็นจริงได้ เกี่ยวข้องกับตัวเอง และมีกรอบเวลาที่ชัดเจน สอง ทบทวน สะท้อน และเรียนรู้ จากความสำเร็จ รวมถึงความล้มเหลวในอดีต สาม มองหาวิธีสุดสร้างสรรค์ในการฉลองความสำเร็จ นอกจากองค์ประกอบทั้งห้าในทฤษฎีความสุขของเซลิกแมนแล้ว ยังมีปัจจัยอีกบางประการที่จะทำให้ชีวิตเราเข้าถึงความสุข ได้แก่การมองโลกในแง่ดี การมีโภชนาการที่ครบถ้วน กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย และการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ รวมถึงการทำสมาธิด้วย เรียกได้ว่า ความสุข จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ เราหมั่นดูแลตัวเองในมิติต่างๆขัดเกลาและพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่เสมอ ซึ่งเป็นแนวทางไล่ตามความสุขที่พวกเรา สามารถทำกันได้ทุกคน ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วคิดยังไงกันบ้างครับ คล้ายกับนิยามของความสุขที่เราคิดไว้หรือไม่ หรือว่าแตกต่างกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ลองปล่อยตัวเอง ให้จมดิ่ง ไปกับห้วงความรู้สึกนี้ จินตนาการราวกับว่า ตัวของเรา อยู่ท่ามกลาง ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ แล้วตัวของเรานั้น ค่อยๆดำดิ่งลงไป ลึกลงไป ผ่านคลื่นผ่านกระแส ลม ผ่านเมฆ เพื่อที่จะไขว่คว้า ถึงความหมายที่แท้จริง ของความสุขที่ยั่งยืน เรากำลังโบยบินแบกว่าย อยู่ในความสุขเหล่านั้น ผมหวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่าน รู้สึกผ่อนคลายและพึงพอใจต่อชีวิตมากขึ้นนะครับ ร่างของเราตอนนี้ ค่อยๆจมลงไปในที่นอนนุ่มๆเรารู้สึกเบา ผ่อนคลาย สบาย จิตใจของเราปล่อยวางเรื่องราวต่างๆความรู้สึกสงบ เข้ามาอยู่เหนือทุกอนูของร่างกาย เราผ่อนคลาย สบาย หายใจเข้า หายใจออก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  เสียงรอบตัวเรา เริ่มเบาลง เงียบลง เสียงในหัวของเรา ก็เบาลง และเงียบลง เปลือกตาของเราหนักอึ้ง สายลมเอื่อยๆ พัดผ่านหน้าเราไป สบาย ผ่อนคลาย ขอให้ทุกท่าน รู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายในคืนนี้นะครับ เราพบกันใหม่ในตอนต่อไป Good night ครับ